สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องรักแท้แซ่บหลาย ทางช่อง 7HD ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานจากค่ายดาราวิดีโอ นำแสดงโดย โอ๊ต รัฐธีร์ประกบคู่กับเกรซ พัชร์สิตา พร้อมดันนักแสดงเจนใหม่ อย่างนิคิก้ากันเกต และพอล เดอบ๊อด ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:45 น.เป็นเรื่องราวของชมจันทร์แม่ค้าสาวแห่งตลาดบางสำลีที่เปิดขายผลิตภัณฑ์ปลาร้านานาชนิด ในชื่อว่าปลาร้าแซ่บหลาย เธอมีผู้ช่วย3คน คือกลอย ปียาและน้ำพลาว เธอภูมิใจกับอาชีพนี้มาก เพราะทำให้เธอเลี้ยงตัวเองได้ แถมยังส่งน้องสาวอย่างเมทินีเรียนจบเมืองนอก เมื่อเมทินีส่งข่าวว่าจะกลับมาเมืองไทย ชมจันทร์ดีใจมาก วาดฝันว่าน้องสาวจะกลับมาช่วยทำให้กิจการปลาร้าเติบโต แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อน้องสาวสารภาพว่าโกหกนกรหรือนิก แฟนของเธอว่าพี่สาวทำธุรกิจผ้าไหมเพราะกลัวว่านิกจะรังเกียจที่มีพี่สาวขายปลาร้า ชมจันทร์ไม่คาดคิดว่าน้องสาวจะอับอายพื้นเพของตัวเองแบบนี้ ด้วยความรักน้องจึงยอมตกกระไดพลอยโจร แต่อุปสรรคใหญ่ของชมจันทร์ก็คือโรงแรมที่โภคินอาของนิกเป็นผู้บริหารนั้น เป็นหนึ่งในลูกค้าของเธอทำให้ชมจันทร์ต้องคอยหลบๆซ่อนๆเวลาที่เอาสินค้ามาส่ง เมทินีรู้ว่าโภคินสงสัยในพฤติกรรมของพี่สาว เลยยุให้ชมจันทร์ไปเช่าบ้านหรูของเสี่ยมงคลเจ้าของตลาดที่ชมจันทร์ขายของอยู่ เพื่อตบตาโภคิน ชมจันทร์เสียดายเงิน แต่ก็ยอมทำตาม เมื่อนิกพาโภคินและคันชิตผู้เป็นพ่อมาหาเมทินีที่บ้าน คันชิตก็รู้สึกเอ็นดูสองพี่น้อง และพร้อมสนับสนุนถ้านิกจะแต่งงานกับเมทินี แต่นิกขอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน โภคินเลยชวนนิกไปทำงานที่โรงแรม โดยให้คุมงานรีโนเวทห้องจัดเลี้ยง แต่ด้วยประสบการณ์ที่ยังน้อยทำให้นิกถูกผู้รับเหมาโกง โภคินกับคันชิตตำหนินิกทำให้นิกน้อยใจ ประกาศว่าจะไปทำธุรกิจส่วนตัว โดยมีเมทินีเป็นหุ้นส่วน แถมเมทินียังต้องคอยขัดขวางอินทิรา ลูกสาวของเสี่ยมงคลที่มาแอบชอบนิก ไม่ให้รู้ว่าเธอเป็นแฟนกับนิกเพราะกลัวว่าอินทิราเจอความลับเรื่องครอบครัวมาเปิดเผย เมื่อธุรกิจของนิกและเมทินีเจ๊งเพราะถูกกิตติ นักธุรกิจมาดดี แต่จริงๆแล้วคือ 18 มงกุฎหลอกเอาเงินไป เงินที่ชมจันทร์ยืมเสี่ยมงคลมาให้เมทินีลงทุนก็ศูนย์ จนเป็นหนี้ก้อนโต ชมจันทร์จึงต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ทำให้โภคินจับได้ว่าชมจันทร์เป็นแม่ค้าขายปลาร้า ชมจันทร์ยอมเล่าความจริงให้โภคินรู้ โภคินสงสารเลยให้โอกาสชมจันทร์ไปสารภาพกับนิกเอง ชมจันทร์คุยกับเมทินีจนเริ่มใจอ่อน แต่พอเมทินีจะบอกก็ถูกนิกขอแต่งงาน เลยทำให้ไม่ได้พูด สุดท้ายความลับมาแตก เมื่ออินทิราบุกมาบอกความจริงทุกอย่าง นิกโกรธเมทินีมาก ทำตัวสำมะเลเทเมา อินทิราถือโอกาสเข้ามาดูแล แต่ถูกตะวันหนุ่มไรเดอร์แก๊งเดียวกับชมจันทร์เข้ามาขัด ตะวันพานิกที่เมาไปพักที่บ้าน ทำให้นิกได้เจอกับนภรแม่บุญธรรมของตะวัน นิกรู้สึกถูกชะตากับนภรเลยแวะเวียนมาหาบ่อยๆ ด้านเมทินีเสียใจที่ทำไม่ดีกับพี่สาว เลยกลับไปปรับความเข้าใจกับชมจันทร์และช่วยกันพัฒนาปลาร้าจนขายดิบขายดี เมื่อคันชิตป่วย กิตติเห็นช่องทางหลอกเงินจากนิก เลยเสี้ยมให้นิกกับโภคินทะเลาะกัน จนโภคินลาออก นิกเข้ามาบริหารแทน โดยมีกิตติเข้ามาร่วมทีมบริหารด้วย หลังจากที่โภคินลาออก ก็ไปช่วยงานชมจันทร์ที่โรงงานปลาร้า ชมจันทร์เลยถือโอกาส แก้ปมวัยเด็กที่โภคินไม่ชอบปลาร้าให้หายกลัว โภคินวางแผนร่วมมือกับชมจันทร์พยายามหาหลักฐานมาเล่นงานกิตติ โดยมีนิกกับเมทินีคอยช่วยอีกแรง ภารกิจในครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ และความรักของทั้งสองคู่จะลงเอยแบบไหน มาร่วมลุ้นและเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในละครเรื่อง รักแท้แซ่บหลาย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:45 น.ทางช่อง 7 HD ออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ 6 มกราคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย